ไปตรงนั้น
ล่วง เพื่อนเพื่อน อย่าเข้าชาร์จเลย อ้าวหมดตีไปแล้วโอ้โหอดได้คิวเลย สวัสดีครับ ไม่ได้เล่นมาหลายวัน วันนี้มาสุ่มทีมเล่นบ้างละกัน ไม่รู้ว่าจะตึงแค่ไหน ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจด้วยครับไปดูในเกมกันเลยครับขอวอร์มมือก่อนนะเกมเนี้ย ไม่เล่นหลายวัน อุ้ย เยอะว่ะ เยอะว่ะ
ได้ปืนแล้ว
นู่นลงนู่น ล้มหนึ่ง เพื่อนยิงล้มมั้งยิงล้มยัง โอเคล้มไปแล้วเพื่อนยิงล้มไปแล้ว โอ้ก็ยังได้อยู่ นะครับ ปืนไกลไม่มีด้วย ไปหาฟืนฟาร์มปืนไกลก่อน โอ้ยเพื่อนโดนเพื่อนโดน เพื่อนโดนเพื่อนโดน ได้ยังเพื่อนได้ยังเพื่อน อยู่ตรงไหน ไหนเพื่อนอยู่ตรงไหน อยู่กับเท้าเพื่อนโอ้ยเพื่อนยิงล้มไปแล้ว นู่นนู่นในบ้านในบ้านเพื่อน
ของอยู่นี่
ล้มครับ ไหน AK อยู่ในบ้านเหรอ มาหา AK ก่อน ไม่มีปืนชาร์จสักกระบอกเลยนี่ไงได้แล้ว AK โอเค ขอปืนชาร์จสักกระบอกก็ดีโอเค นะครับพร้อมลุยแล้วครับผมตอนนี้ก็เก็บไปแล้ว2คิวครับ ขอฟาร์มต่อแล้วกัน เพื่อนเราก็ตึงเหมือนกันนะครับเนี่ย เพื่อนเราก็ได้อยู่ โอเคโอ้โหดูท่าของจะเกินแล้วกันครับโอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยของเยอะฟูแล้ว เล่นได้แล้วครับ AK ก็ดีเหมือนกันนะครับเนี่ย เพราะว่า AK แผ่นนี้แรงอะ บัฟมาแรงมากอะ อุ้ย ข้างบนเต็มเลยเพื่อน มาจากไหนไม่รู้เพื่อน ไป เพื่อนข้างบนเต็มเลย อุ้ย มีไหม อุ้ย โอ้โหเปิดก่อนได้ปูดนะครับแบบเนี้ย ไม่สนหรอกว่าเองจะมาจากไหนอ่ะ พี่ยิงได้อ่ะไม่สนหรอก ไม่สนหรอกนะ เออ เองไปวิ่งมาจากไหนครับเนี่ย นี่ครับ ตอนนี้เราเก็บมาได้4คิวแล้ว โอ้สวย ซองชาร์จ พี่ไม่มี skin อ่ะ เอ้ย ซองควง ไม่น่าได้เล่นซองควงอะ เล่น MP40 แล้วกัน ขอซ่อมกล่องก่อน
ของอยู่นี่
ยังไม่มี scope เลยอะ ไปหาซื้อ scope ก่อนดีกว่า มีตังค์อยู่800
ไปที่คลังแสง
โอ้ยคลังแสงคลังแสง ได้กุญแจเปิดคลังแสง กุญแจเปิดคลังแสง ไปหาซื้อ scope ก่อนดีกว่า เอ้ย ขึ้นมาทำอะไร ไม่ได้ตั้งใจขึ้นเลยนะเนี่ย หมวก เจอหมวก3อันนี้ศพเรายังไม่ได้ฟาร์มด้วยว่ะ ไม่เอาหมวก3อะหมวก2ก็ได้ ไม่จำเป็นหรอก
กำลังยึด airdrop ป้องกัน
อ๋อขายล้อเต็ม ขายล้อเต็มนะครับ โอ้ยซื้อไม่ได้ครับ ต้องเข้าไปข้างใน ขอซื้อ scope สักหน่อย โอเค scope ซื้อสำเร็จ ไป โอ้เหลือ27คนแล้ว ไว ไวมาก26แล้วอะ ตึงนะครับเนี่ยเกมเนี้ย คนเหลือเยอะเหลือเกิน ฟึบ
ไปตรงนั้น
ตรงไหนเพื่อน
ของอยู่นี่ ขอบคุณนะ
ขอกินเห็ดก่อน25คน25คนสุดท้ายครับ22แล้วอะไรรถไวจัง เฮ้ยได้มีคนเพื่อน โอ้โหหมดตี้ AK ยังแรงอ่ะ โคตรแรงอ่ะ AK อ่ะ ใครล้อทำงานด้วยอ่ะ ใครล้อทำงานโคตรแรงดิ
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
แบบเนี้ย ไม่ไหวอย่าฝืนละ จะมาวัดกับพี่อ่ะ ของแต่งเต็มอ่ะ อุ้ย เฮ้ยข้างหลังข้างหลังเพื่อน สวยเพื่อนสวยเพื่อน เหลือ15 คนแล้วเหลือ15 คนแล้ว โอ้ของแต่งเพียบอ่ะ นี่จะไหวกับตีพี่ได้ไงอ่ะ ไม่น่าไหวแล้วนะ โอ้ของแต่งครบอ่ะ
ไปตรงนั้น
ไปครับ15 คนสุดท้ายอ่ะ ไปครับลุยครับ ตีเรามันตึงอยู่แล้วไม่เห็นต้องกลัวใคร ไปครับใช้ยาวิ่งไวเลย ไม่น่าจะมีบอทแล้วครับเกมเนี้ยคนล้วนๆยังไงอะ ตับเลยครับโอ้โห ไอเคยังแรงนะ โอ้ แจ๋วอะ เฮ้ยมีคนลดไอ้ดอบข้างหลัง หมดตี้ เองหรือเปล่าที่โหลด airdrop มาตะเกีย ไม่น่าใช่นะ มันจะมาไวเกินเอ้ยนี่ไง หมด เฮ้ยนู่นไง เฮ้ยคนเนี่ย
ไปตรงนั้น
ล่วง เจอคนนะครับผม
ของอยู่นี่
ขอซ่อมเกาะก่อน ใครรอดพี่ทำงานแล้วนะ ทางนี้มีคนมาทางนี้นี่นะ อยู่บนป้อมป่ะ อยู่บนป้อมป่ะ เพื่อนเก็บได้สวย
กำลังยึด airdrop ป้องกัน
ทุบกันได้อะ น่าจะซ้ำก่อนนะตะเกีย เพื่อนเพื่อน อย่าเข้าชาร์จเลย อ้าวหมดตีไปแล้วโอ้โหอดได้คิวเลยอะไรวะเนี่ย เหลือ6 คนสุดท้าย อยู่ตรงไหนหมดอ่ะ โอ้โห ไหนปล่อยโดนดูดิ ทางไหนทางไหนทางไหนดี ทางนี้ ไป ไปเลย โดนเช็ค ห้าคนแล้ว โอ้โห ตึงเหลือเกิน นี่มันทีมเทพชัดๆ อย่างเงี้ย โอ้โห เหลือคนสุดท้ายแล้วด้วย นู่นไง ยืน airdrop อยู่ข้างหลังนู่นไง เมื่อกี้เห็นแวบๆ ใช่หรือเปล่า น่าจะใช่นะ อ้าว ตายวงเฉย ที่ 1 นะครับผม โอ้โห เกมแรกโคตรตึงนะครับ ที่ 1 เฉย โอเคครับ ไม่ได้เล่นมาหลายวันก็ยังเล่นได้อยู่นะครับ ใครอยากเล่นกับพี่มาเล่นได้นะครับ พี่ว่างเสมอ วันนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนครับ ซ้อมมือ ซ้อมมือ ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ